สาวอุบลรอรักแท้ นะคะ มนุษย์เราเราก็รักกันได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปไม่สามารถที่จะรักกันแบบบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มั่นคงนิรันดร์นะคะ ความรักมนุษย์จืดจางได้ แต่ความรักของพระเจ้าไม่มีวันจืดจางนะคะ พี่น้อง
เสียงร้องเรียกหาของพระบิดาจากฟ้าเบื้องบน ถึงคนที่เดินหลงทางห่างไกลสวรรค์ ด้วยรักมั่นคงซื่อตรงสัญญาหักมั่น พระองค์จึงมีแผนการได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว คือพระเยซูผู้ทรงลงมาไถ่บาปให้เรา ได้ทรงรับเอาความเจ็บป่วยไข้และทุกปัญหา ทรงฝืนพระชน เพื่อคนที่พระองค์สร้างมา พระคุณความรักเมตตาของพระบิดารีบมารับเอา ฮักสุดซึ้งซาบซึ้งคงมัน ไม่แปรผันฮักเขาฮักหมดใจ เฝ้า ห่วงหา และพร้อมจะให้อภัย โปรดวางใจ พระองค์และหันกลับมา ได้ยินหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ แค่เพียงเปิดใจท่านก็จะได้แผ่นดินสวรรค์ อย่ารอช้านานสักวันเดียวมันจะสายรับเอาความรักยิ่งใหญ่ กลับใจเชื่อพระเยซู ฮักสุดซึ้งซาบซึ้งคงมัน ไม่แปรผันฮักเขาาฮักหมดใจ เฝ้า ห่วงหา และพร้อมจะให้อภัย โปรดมอบกายหัวใจให้พระเยซู ได้ยินหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ แค่เพียงเปิดใจท่านก็จะได้แผ่นดินสวรรค์ อย่ารอช้านานสักวันเดียวมันจะสายรับเอาความรักยิ่งใหญ่ กลับใจ เชื่อพระเยซู
พี่น้องคะเพลงนี้มีความหมายด้วยค่ะ พระเจ้าฮักคนอุบลเนาะ พระเจ้าฮักคนศรีเมืองใหม่ด้วยค่ะฮักเบิดทุกคนนั่นแหละแต่ว่า หนูมาในฐานะคนศรีเมืองใหม่หนูเป็นคนศรีเมืองใหม่ พระเจ้าให้หนูแต่งเพลงนี้นะพี่น้องแล้วก็ให้หนูร้องเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงหนูนั่นแหละค่ะ พระเจ้ารักคนอุบล พระเจ้าเป็นพระบิดาผู้เป็นเจ้าของดวงวิญญาณของเราพระองค์หึงหวงดวงวิญญาณของมนุษย์ทุกคนเลยไม่อยากสูญเสียเราไปตลอดนิรันดร์กาลพระองค์อยากให้เราไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์นิรันดร์กาลนะคะและพระองค์ก็รู้ว่าเราทุกคนเป็นคนบาปไม่ว่าจะบาปมากบาปน้อย เราไม่อยู่ในมาตรฐานที่จะเข้าสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยต้องเอาตัวเองลงมาในร่างพระบุตรองค์เดียวก็คือพระเยซูคริสต์นะคะมาจ่ายราคาบาปให้เราโดยโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนลัง พระองค์ขีดถูกเฆี่ยนถูกตีเละตุ้มเป๊ะทั่วร่างกายแล้วก็ถูกตอกตึงตายบนไม้กางเขนนะคะ รับบาปรับเวรรับกรรมรับการสาปแช่งแทนเรานะพี่น้องนะพระองค์ตายจริงๆค่ะพี่น้องเขาเอาศพของพระองค์ไปฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพแล้วเอาผ้าสีขาวพันพระองค์ไว้เป็นมัมมี่เลยนะคะแล้วก็เอาพระองค์ไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพแล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ๆปิดปากอุโมงค์ไว้นะคะแล้วในขณะที่พระศพของพระองค์ร่างกายของพระองค์ที่ปราศจากดวงวิญญาณนั้นอยู่ในอุโมงค์นะคะตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะคะวิญญาณของพระองค์ก็ลงไปที่ปากแดนคนตายแล้วก็ไปประกาศข่าวประเสริฐในปากแดนคนตายวิญญาณของมนุษย์ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูแล้วก็ตายไปก่อนนะถูกเก็บไว้ในปากแดนคนตายยังไม่ได้ไปนรกนะพี่น้องพระเยซูใน ในฝ่ายวิญญาณวิญญาณของพระองค์ก็ไปประกาศในนรกนะคะในปากแดนคนตายคนที่เชื่อพระเยซูพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราที่ที่ยังไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐก็ได้ยินที่ปากแดนคนตายและถ้าใครเชื่อพระเยซูวิญญาณเขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ของเราที่ตายไปก่อนหลายปีนะคะไม่ต้องเป็นห่วงถ้าท่านเชื่อพระเยซูในปากแดนคนตายท่านก็ไปสวรรค์ก่อนเรานะคะส่วนเราอยู่ในโลกนี้พระเจ้ายังอนุญาตให้เรายังไม่ตายเพื่อที่สักวันหนึ่งเราจะได้มาได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูและมารับเอาการไถ่บาป เชื่อด้วยใจแล้วก็รับเอาด้วยปากอธิษฐานสั้นๆประกาศว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาตายไถ่บาปให้เราแล้วฟื้นจากตายด้วย พี่น้องพระองค์ไปรับโทษไปที่แดนมรณาสามวันเช้าวันอาทิตย์พระองค์ฟื้นจากตายด้วยร่างกายใหม่ ฤทธิเดชของพระองค์เองได้ทำให้ร่างกายที่เละตุ้มเป๊ะจากการถูกเฆี่ยนถูกตีกลับเปลี่ยนใหม่เป็นร่างกายทิพย์แล้วก็ฟื้นจากความตายแล้วพระองค์ก็ไปปรากฏให้สาวกให้คนในประเทศนั้นได้ดูว่าพระองค์ฟื้นจากตายจริงๆตามคำพยากรณ์ตามที่พระองค์ได้บอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะแล้วข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูก็ถูกประกาศออกมาจากประเทศอิสราเอล ไปยุโรปไปอเมริกาไปออสเตรเลียแล้วค่อยวกกลับมาเอเชียนะคะทวีปเอเชียของเราถือว่าเป็นทวีปสุดท้ายที่ได้รับข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐได้ไปทั่วประเทศทั่วโลกแล้วนะคะประเทศไทยเราก็เป็นอันดับท้ายๆที่เราได้ยินข่าวประเสริฐนะคะ ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูเข้ามาในประเทศไทยประมาณสองร้อยปีที่แล้ว ซึ่งสมัยก่อนน่ะประกาศยากมากใช่ไหมคะแล้วการเดินทางก็ยากด้วยนะคะแต่ทุกวันนี้พระเจ้าให้มีเทคโนโลยีมือถือค่ะพี่น้อง ข่าวประเสริฐได้แผ่ไปทั่วโลกเร็วมากรวมทั้งประเทศไทยด้วยทุกวันนี้มีคนกลับใจมาเชื่อพระเยซูเยอะมากบางคนก็เชื่อในอินเทอร์เน็ตมือถือ นั่งอยู่ที่นี่ก็จะมีหลายคนที่เคยต้อนรับพระเยซูแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวเองนะคะส่วนนางเนี่ยพระเจ้าเรียกมาเฉพาะเจาะจงเลยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูมือถือนะคะไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้เล่น Facebook นะคะพระเจ้าก็อยากให้คนเหล่านั้นได้ยินข่าวประเสริฐเพื่อที่จะรับเอาการไถ่บาปรับเอาการช่วยให้รอดรับเอาตั๋วไปสวรรค์เอาบัตรผ่านประตูสวรรค์ก็คือการมาต้อนรับองค์พระเยซูเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ได้ฟังอยู่นะคะการมาเชื่อพระเยซูเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าศาสนาพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างมนุษย์ทุกคนมาเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้เป็นแค่ศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะพระองค์เป็นพระเจ้าของมนุษย์ทั้งโลกและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทั้งโลกด้วยแค่เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ถ่อมตัวลงมา เป็นมนุษย์ผู้ต้อยต่ำแล้วก็เอาตัวเอาร่างกายเอาจิตวิญญาณมาจ่ายราคาบาปแทนเราและพระองค์ก็ฟื้นจากตายนะแล้วเราก็ขอรับเอาการไถ่บาป ขอพระโลหิตมาล้างบาปเราบาปเราก็จะถูกชำระออกไปเราก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์และชอบธรรมเสมือนว่าเราไม่เคยทำบาปเลยพระเจ้ามองลงมาจากสวรรค์พระเจ้ามองเห็นเราเป็นเด็กตัวเล็กๆที่น่ารักน่ารักแล้วพระองค์อยากจะอวยพรเราพระองค์จะรักษาความเจ็บป่วยของเราพระองค์จะแก้ปัญหาชีวิตที่เรานั้นแก้ไม่ได้ที่ไม่มีใครช่วยเราได้พระเยซูจะช่วยพี่น้องพระองค์รู้ว่าพี่น้องกำลังเผชิญสิ่งใดพี่น้องอาจจะมีปัญหาที่มันคาใจมันอัดอั้นตันใจปรึกษาใครก็ไม่ได้สามีบอกภรรยาก็ไม่ได้ภรรยาบอกสามีก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเรา บอกไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะคะแต่พระเยซูรู้ว่าพี่น้องเจออะไรอยู่พี่น้องแค่มาหาพระเยซูบอกพระองค์ว่าพระเยซูช่วยลูกด้วยลูกเป็นคนบาปลูกขอรับเอาการไถ่บาปจากพระองค์ขอพระองค์ล้างบาปลูกด้วยและลูกขอรับเอาพระพรจากพระองค์แทนการสาปแช่งของลูกนะถ้าพี่น้องจริงใจอธิษฐานพระเยซูก็จะช่วยพี่น้องได้ในเรื่องนั้นๆที่สำคัญถ้าพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตจริงๆนะคะพระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จากสวรรค์ เป็นบรรยากาศสวรรค์ส่งลงมาตั้งอยู่ในจิตใจของพี่น้องสวรรค์จะมาตั้งอยู่ในใจพี่น้องนะคะอันดับแรกเลยสวรรค์จะมาตั้งอยู่ในใจแล้วพี่น้องจะมีสันติสุขอย่างบอกไม่ถูกนะคะ นางได้ต้อนรับพระเยซูมาเมื่อสิบสามปีที่แล้วนะคะแล้วชีวิตของนางก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะนางเป็นคนบ้านลาดควายนะคะตำบลลาดควายนะคะ ครอบครัวนางก็ได้รับการช่วยกู้จากองค์พระเยซูนะคะนางจึงอยากจะมาบอกข่าวดีนี้เพื่อให้พี่น้องได้รับการช่วยเหลือช่วยกู้ด้วยเหมือนกันนะคะที่สำคัญได้รับชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะคะพี่น้องที่ฟังอยู่ถ้าพี่น้องเชื่อนะ แค่อธิษฐานสั้นๆนางจะไม่รบกวนเวลามากเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้อนะคะ อ่ะลูกค้าก็อย่าเพิ่งซื้อละกันจะพาอธิษฐานหนึ่งนาทีนะคะพี่น้องอธิษฐานตามหนูนะคะใครกล้าหาญอธิษฐานดังเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรเป็นพิเศษถ้าใครยังไม่มีความกล้าก็อธิษฐานในใจนะคะ พระเยซู ลูกเชื่อวางใจในพระองค์ ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ที่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ แล้วก็ตายไถ่บาปให้ลูกบนไม้กางเขน รับบาปรับเวรรับกรรม รับการสาปแช่ง แทนลูกเรียบร้อยแล้วและพระองค์ฟื้นจากตายในวันที่สาม พระองค์เสด็จกลับสวรรค์พระองค์จะเก็บจะเสด็จกลับมาในไม่ช้านี้เพื่อพิพากษาโลกใบนี้ ลูกขอ เชื่อวางใจในพระองค์ขอต้อนรับพระเยซู เข้ามาอยู่ในชีวิต เป็นพระเจ้าของลูกเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก รอดจากนรกบึงไฟ รอดจากเวรจากกรรมจากการสาปแช่ง รอดจากผีร้ายวิญญาณชั่ว และกิจการของมัน รอดจากความเจ็บป่วยจากปัญหาที่มารซาตานเอามาให้ลูกขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขององค์พระเยซูจากสวรรค์เสด็จเข้ามาในจิตใจ ขอสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่ในใจของลูก ประทานสันติสุขแท้ ความชื่นชมยินดีแท้ ความหวังแท้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดคือความหวังในนิรันดร์กาลสักวันหนึ่งลูกจะไปอยู่ที่นั่นกับพระองค์นิรันดร์กาล ขอพระองค์ปกป้องลูกในโลกนี้รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายดี แก้ไขปัญหาในชีวิตของลูกลูกจะขอรักพระองค์และอยู่เพื่อสวรรค์นิรันดร์กาล ลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่อธิษฐานนะคะโดยเฉพาะที่คุณพ่อที่ออกเสียงนะคะหนูขออธิษฐานเผื่อทุกท่านที่ฟังอยู่ทั้งที่ต้อนรับแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้ต้อนรับและอธิษฐานเผื่อคนที่ต้อนรับจริงๆนะคะขอให้ท่านมีประสบการณ์ในความแสนดีในความรักในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะพระเจ้าค่ะพระองค์รู้ว่าใครบ้างที่เชื่อพระองค์ พระองค์รู้ว่าใครบ้างที่ต้อนรับพระองค์แม้เขาพูดในใจก็ตาม พระเจ้าขอพระองค์ทรงสัมผัสเขาด้วยความรักแท้ความรักที่บริสุทธิ์ความรักของพระบิดา ที่สร้างวิญญาณเข้ามาว่าพระองค์หวงแหนเขาเพียงใด พระเจ้าขอพระองค์สัมผัสหัวใจของเขาให้เขามีสันติสุขแท้ที่โลกนี้ไม่มีวันให้เขาได้คือสันติสุขจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นสันติสุขแท้ขอพระวิญญาณไหลลงมาเทลงมาสัมผัสหัวใจของเขาทุกคนให้เขาได้สัมผัสความรักสันติสุขความชื่นชมยินดีขอพระองค์สัมผัสร่างกายของเขาที่เจ็บป่วย ลูกขอสั่งความเจ็บป่วยทุกอย่างจงออกไปจากคนที่เชื่อวางใจในพระองค์แล้ว ขอสั่งในนามพระเยซูความเจ็บป่วยจงออกไปในนามพระเยซู ลูกขอสั่งปัญหาที่เขานั้นแบกอยู่แอกหนักๆที่เขาแบกอยู่บนบ่าการสาปแช่งที่เขาแบกมาตลอดทำให้เขาเครียดทำให้เขานั้นนอนไม่หลับ จงออกไปเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูอาเมนอาเมนอาเมนพี่น้องใครได้รับการสัมผัสรักษาโรคลองเช็คดูว่าใครปวดหลังปวดเอวแล้วรู้สึกดี ว่า โอเคโอเค
เป่าแขนให้ข้าง ปวดหลาย
พ่อมีความฟ้องผิดว่าใครอดขายเขีย และมีความบาป พระองค์ได้จ่ายราคาบาปให้พ่อแล้วเรียบร้อยบนไม้กางเขน พระเยซูได้ถูกดึงแขนเพื่อไปตอกตะปูบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้ว ตะปูอยู่ใกล้เขาก็ดึงแขนเพราะของพระเยซูไปเพื่อตอกตะปูเพราะฉะนั้นลูกขอรับเอาการหายโรคเอาอาการ ปวดแขนของของพ่อไปไว้กับพระเยซูบนไม้กางเขนและลูกขอรับเอาการหายโรคมาให้กับพ่อพ่อจะแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็จะสรรเสริญนมัสการพระองค์ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนเอาลูกขึ้นลุกขึ้นบอกว่าอาเมนพ่ออย่าว่า อาเมน อาเมน อาเมนยกขึ้นดิอาเมนอาเมนอาเมน ดีปะ
ดี
เฮ็ดเฮ็ดปะ
อาเมน
อาเมนสระเอหม้อหมาเนาะอาเมนอาเมนอาเมน ดีปะ
ดีดีดี
อ่าพ่อหายแล้วใช่ไหมพ่อเย้พ่อหายแล้วพี่น้องพระเยซูมีฤทธิ์เดชพี่น้องก็อธิษฐานได้นะไม่ต้องให้นางอธิษฐานพ่อเองก็อธิษฐานได้ด้วย นะ ขอพระเยซูรักษาบอกว่าพระเยซูรักษาลูกด้วยนะอาเมนสิเด้ออ่าเห็นไหมพ่อมีคำพยานขอบคุณพระเจ้าเนาะ นางก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ฟังนางนะคะที่ไม่เอาก้อนหินมาขว้างใส่นาง <laughs> และที่สำคัญขอบคุณ ผู้นำนะคะตลาดศรีเมืองใหม่ที่ท่านอนุญาตให้หนูมาหนูบอกตรงๆเลยว่าหนูจะมาเปิดเพลงของพระเยซูให้ฟังนะคะมาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความรอดในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อนก็อนุญาตหนูนะเพื่อนไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นหนูก็ขออวยพรท่านผู้นำด้วยเช่นกันแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นนะคะให้ทุกท่านได้มาพบความรอดในองค์พระเยซูคริสต์และอวยพรทุกท่านที่อยู่ในตลาดที่ตั้งใจฟังหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าอาจต้องขายของนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้เต็มล้นด้วยสันติสุขแท้ในองค์พระเยซูคริสต์และให้เรามาพบ พระเยซูจริงๆสักวันหนึ่งให้ทุกคนได้มารู้จักพระเยซูจริงๆวันนี้อาจจะรู้นิดหน่อยนะคะวันหลังขอให้ท่านรู้จักพระเยซูจริงๆแล้วท่านจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไทยเป็นไทยจากความทุกข์ จากความทุกข์ในโลกนี้จากผีร้ายวิญญาณชั่วที่มันเอาความทุกข์มาให้ท่านนะคะ พระเยซูบอกว่าพระเยซูมาเพื่อปลดปล่อยเราจากความทุกข์นะพี่น้องนะ เราไม่ต้องทำเองเราทำบางส่วนในส่วนของเราแต่ส่วนที่เราทำไม่ได้พระเยซูจะช่วยเราทำนะคะพี่น้องนะ ขอบคุณพระเจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงขายดีขายดีคนที่มาซื้อก็ขอให้ทำอาหารอร่อยนะคะวันนี้มีความสุขด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูค่ะสวัสดีค่ะ